ในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลประเด็นนี้ถูกหยิบยกมาพูดคุยระหว่างท่านนายกนะคะคุณเศรษฐาทวีสินหลังจากที่ไปเยือนที่มาเลเซียไปพบกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนั่นก็คืออันวาอิบราฮิมโดยหมอชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพูดถึงรายละเอียดการพูดคุยเรื่องนี้นะคะว่าท่านนายกหยิบยกประเด็นขอความช่วยเหลือเนี้ยพูดคุยกับทางด้านนายกของมาเลเซียมีการประสานขอความช่วยเหลือเพราะว่ามาเลเซียเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยแต่อย่างไรก็ตามเน้นย้ำค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงและมีความละเอียดอ่อนพอสมควรจึงไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดที่พูดคุยกันแต่ย้ำแบบนี้นะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประสานกับประเทศอื่นๆให้ความช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยทีนี้พูดถึงการเยือนประเทศมาเลเซียของนายกเศรษฐาพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยเมื่อวานนี้นอกจากมีการพูดคุยกับนายกของมาเลเซียยังได้มีการเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่สิบหกด้วยนะคะโดยสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียได้ทรงฝากความระลึกถึงถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีในระดับราชวงศ์สมเด็จพระราชาธิบดียังทรงให้ความสนพระทัยในเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นสำคัญอย่างเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าพร้อมทั้งฝากถึงประเด็นในการล่าสัตว์ข้ามเข้ามาในชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งตรงนี้คุณเศรษฐาทวีสินเองก็รับว่าจะนำไปกำชับและจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในขณะเดียวกันประเด็นที่หารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอย่างอันวาอิบราฮิมก็มีหลายประเด็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ประเด็นเรื่องของการค้าชายแดนมีการเสนอแนวคิดปรับพื้นที่ชายแดนใต้ของไทยและภาคเหนือของมาเลเซียให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจโดยเป็นแนวคิดที่จะไม่เจาะจงเฉพาะพื้นที่ตรงนี้แต่ว่าจะเปลี่ยนหลายๆพื้นที่ให้เป็นสนามการค้าโดยการสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างกันในเขตพรมแดนใกล้เคียงส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดคุยหารือกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารซึ่งมาเลเซียเองก็ถือว่ามีความชำนาญในเรื่องของอาหารฮาลาลโดยทั้งสองได้พูดคุยหารือความร่วมมือกับทั้งด้านเอกชนของไทยด้วยในการตั้งโรงงานผลิตอาหารในไทยรวมไปถึงให้มาเลเซียเองนะคะออก Certification ให้รวมไปถึงประเด็นเกี่ยวกับ Food Tech ที่เป็นประเด็นที่เชิญชวนให้เข้ามาร่วมมือกันซึ่งนายกรัฐมนตรีเองบอกเลยค่ะว่าการมาเยือนประเทศมาเลเซียครั้งนี้ประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายและการทำงานก็มีเป้าหมายชัดเจนมีแผนงานที่ชัดเจนซึ่งเห็นว่ามีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาด้วยแล้วนะคะให้แล้วเสร็จโดยตั้งกรอบเวลาหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะ